ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ กับช่องท้าวคำปุ่นขี่ม้าไล่งัวนะครับ หรือว่าคมคิดบ่ผิดผู้ใดนะครับ ถ่ายทอดบอกสอนพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้โน้มเข้าหา น้อมเข้าหานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาได้อ่านมานะครับ เป็นภาษาบ้านๆนะครับ ฟังกันง่ายๆนะครับ ซึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ของปี 2567 นะครับ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ซึ่งย้อนไปปีกายนะครับ ปี 2566 ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ ก็ได้ตั้งสัจจะ แล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้นะครับ แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติเฮ็ดตามที่ตั้งไว้พอสมควรนะครับ ก็คือตั้งไว้ว่าจะศึกษาน้อมเข้าหานะครับ แล้วก็นำพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่ได้จำมา มาถ่ายทอดบอกสอนต่อ เฮ็ดไว้หลายคลิปอยู่นะครับ ในห้วงนะครับ เข้าพรรษาปี 2566 นะครับ ซึ่งก็มีตั้งปรารถนาไว้นำเด้ครับ พี่น้องก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดา ยังอยากมีอยากเป็นอยากได้นะครับ บ่อยากมีบ่อยากเป็นอยู่คือกันนะครับ สิ่งที่ตั้งปรารถนาไว้ในปีกายก็คือ ปรารถนาอยากมีโภคสมบัติเกิดขึ้นโดยธรรมนะครับ ก็ได้สมปรารถนานะครับ ก็เป็นผู้มีธรรมเป็นสมบัติพอสมควรนะครับ เป็นธรรมเป็นเครื่องประดับจิตประดับใจนะครับ ได้มาโน้มเข้าหาน้อมเข้าหา ได้นำไปประพฤติปฏิบัติตามกำลังที่เฮามีอยู่นี่แหละนะครับ ก็ถือว่าได้สมปรารถนานะครับ ปรารถนาที่สองก็คือตั้งไว้ขอให้มียศอันเฟื่องฟู พร้อมด้วยญาติมิตรสหายนะครับ พี่น้องสิบ่เชื่อ อันนี้ผมสมปรารถนานะครับ ปาฏิหาริย์นะครับ เกิดจากอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เกิดจากพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อวยยศเสยเตเวยเลยครับ จากร้อยตำรวจเอกนะครับ เป็นรองสารวัตรนะครับ ได้อวยยศเป็นสารวัตรนะครับ เป็นพันตำรวจตรีเสยนะครับ เอ้า เป็นตาเงิดนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดจากอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ก็คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากพระธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการน้อมเข้าหา โน้มเข้าหา ศึกษาแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะครับ ตามกำลังที่มีอยู่นี่แหละนะครับ ในห้วงเทศเข้าพรรษาปีกายนะครับ ได้สมปรารถนาครับ ปรารถนาที่สามก็คือตั้งไว้ว่า ขอเป็นผู้มีความยืนนาน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ทุกคนก็ตั้งปรารถนาคือกันแหละ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ยังยืนนานอยู่ ยังมานั่งเว้าแวะๆอยู่คือเก่านะครับ ปรารถนาที่สี่ก็คือ ถึงแม้ตายไปก็ขอให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะครับ ปรารถนาไว้ก่อน หามันตายนะครับ เพราะว่าความตายนี่บ่แน่นอน จักสิมายามใด จักสิตายยามใดนะครับ ก็ตั้งปรารถนาไว้นะครับ ปีนี้ 2567 นะครับ ในห่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ มื้อนี้เป็นมื้อหยุดชดเชยวันพ่อนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ที่มาถ่ายทอดบอกสอนนะครับ เห็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส ก็เพลินนะครับ เพลินในบรรยากาศแหละนะครับ ยินดีในความเพลิน เพลินในความยินดีนะครับ แต่มาเบิ่งจิตเจ้าของนะครับ เพลินก็เพลินได้บ่นานดอกนะครับ ในสิ่งที่ดีๆ เดี๋ยวมันก็แวบไปคิดเรื่องอื่นอีก คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ เรื่องอยากได้อยากมีอยากเป็น บ่อยากได้บ่อยากมีบ่อยากเป็น ก็วุ่นวายคือเก่านะครับ นะครับ ก็เลยนึกถึงที่เพิ่นสอนนะครับ เฮาก็เอาจิตมาตั้งไว้กับลมหายใจนะครับ มีสติอยู่กับลมหายใจ มีสติอยู่กับกาย มีสติอยู่กับปัจจุบันนะครับ อันเป็นกุศลบุญทั้งหลายนะครับ มันเพลินไปก็ดึงกลับมานะครับ มันเพลินไปอีกก็ดึงกลับมาคือเก่านะครับ อยู่กับปัจจุบัน อดีตผ่านมาแล้วนะครับ เอาคืนมาบ่ได้ อนาคตบ่จักว่าอิหยังจะเกิดขึ้นนะครับ เฮาก็อย่าไปเพลินกับมัน อยู่กับลมหายใจปัจจุบันนะครับ อยู่กับกายนะครับ ก็มีสติกับบรรยากาศแนวนี้แหละนะครับ ได้ตั้งสติ ได้ตรึกตรองใคร่ครวญธรรมนะครับ ธรรมวิจยะนะครับ แล้วก็เพื่อนำไปสู่ความเพียรปฏิบัติ ให้มันเกิดความปีติสุข เกิดความสงบระงับทั้งกายและใจนะครับ มีสติ มีสติตั้งมั่นนะครับ แล้วก็มองโลกโดยความเป็นกลางวางเฉยนะครับ เห็นตามความเป็นจริง เห็นความไม่เที่ยง จางคลายดับไปไม่เหลือ สลัดคืนสละวางถ่ายถอนออกครับ กลับมาสู่ลมหายใจ ลมหายใจก็คือกายอันหนึ่งอันหนึ่งของกายทั้งหลายนะครับ อยู่กับกายกับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันนะครับ เพิ่นสอนมาแนวนั้นนะครับ ก็ถือโอกาสมานะครับ เว้านะครับ มาถ่ายทอดนะครับ เป็นภาษาบ้านๆ เฮานี่แหละนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ท่านที่จะโน้มเข้าหา น้อมเข้าหาศึกษาพระธรรมคำสอนนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับทุกดวงจิตนะครับ ของพี่น้องนะครับ ที่ตั้งสัจจะวาจาที่จะประพฤติกายวาจาใจนะครับ ให้เป็นกุศลบุญทั้งหลายนะครับ ในห้วงเทศกาลเข้าพรรษาหรือว่าตลอดไปนะครับ หากการถ่ายทอดบอกสอนนะครับ หากการให้ธรรมะนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศนะครับ ผู้ใดให้สิ่งที่เลิศ ผู้นั้นย่อมได้รับสิ่งที่เลิศนะครับ สิ่งที่เลิศกว่าการให้ทั้งปวงก็คือการให้ธรรมะนี่แหละนะครับ หากเป็นบุญกุศลก็ขอเป็นบุญกุศลแผ่ไปทั่วทุกทิศและทิศไหนๆครับ ทิศเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางเบื้องหน้าเบื้องหลัง แผ่ไปทั่วทุกทางเสมอหน้ากันตลอดโลกนี้ที่มีอยู่โดยไม่มีประมาณนะครับ สาธุครับพี่น้อง